เอ๊ะสองคนนั้นกำลังนั่งทำอะไรกันอยู่นะ งั้นเราเข้าไปดูกันปะ นี่พวกเธอนั่งทำอะไรกันอยู่อะ
คือเรากำลังหาวิธีการทำหมอนขิดอยู่นะเราสงสัยมากเลยว่าหมอนขิดเนี่ยเขาทำกันยังไง แล้วพวกเธอสงสัยกันหรือเปล่า
เออ นั่นสิ
แล้วรู้ไหมว่าแหล่งที่มามันมาจากไหน จากที่เราค้นคว้าดูอะในอินเทอร์เน็ตอะอยู่บ้านโนนสลาวนี่เอง
งั้นเราไปตามล่าหาหมอนขิดกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาผลสิริ
ดิฉันนางสาวสุภนิดาคองหินลาด ดิฉันนางสาวศิริยากรลือชา
และดิฉันนางสาวมนัญญาเนโอโล จากแหล่งข้อมูลที่เราได้ศึกษามาเมื่อกี้นะคะ เราก็จะไปตามล่าหาหมอนขิดกันที่บ้านโนนสะเหลาค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกนะคะ ในการทำหมอนขิดนะคะ เราจะมาถามคุณป้าไลดูค่ะว่าเป็นมันทำยังไงเป็นขั้นตอนแรกนะคะ สวัสดีค่ะป้าไล
จ้า จ้า
มัน
ขั้นตอนแรกเริ่มจากยังไงคะ
ขั้นตอนแรกนี่ล่ะก็คือว่าเขาโคนหูกตะกอนเนี่ยเอามาโคนเป็นเป็นเคี้ย
ค่ะ
เคี้ยแล้วเขาก็เอาไปสืบอืมนี่มันคือคนที่เคี้ยอืมเป็นเคี้ยหูก
ค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเลยไหมคะ
เออ จ้าจ้าจ้าขั้นตอนแรกอืมเขาไม่ได้แล้วเขาก็มาคนแต่ละเพียนี่ล่ะอืมเอามาคนแล้วเขาก็ไปสืบแล้วไปเบิ่งขั้นตอนที่เขาสืบต่อไปอีกแบบเนี้ย
ค่ะ
เออเท่านั้นเด้อนะลูกนะ
ค่ะค่ะ
จ้า จ้า
เราก็จะมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนที่สองป้าไลจะทำยังไงต่อนะคะ ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่สองมันทำยังไงคะป้า
อืมเขาคนแล้วเขาก็มาสืบแล้วล่ะเนี่ยมาสืบใส่ปื้มเนี่ยปื้มตำเนี่ย อืมสืบใส่ปื้มนี่ล่ะเขามาสืบเขาคนแล้วเขาก็มาสืบสืบแล้วเขาก็ไปท้อ ท้อมือ
ค่ะ
เออนี่ล่ะปื้มเนี่ยเนี่ย เออ สืบแล้วเขาก็เออสืบแล้วเขาก็ ได้ล่ะมันคือสืบแล้ว <laughs> สืบแล้วเขาก็ไปท้อเขาไปเขาก็ไป ขั้นตอนที่สามเขาก็ไปท้อท้อเนาะนี่ไป
เพราะเป็น
เออท้อเป็นหมอนจ้ะ
ลาย ค่ะเป็นหมอน
เออท้อเป็นหมอนเออ
ค่ะ
ตัวนี้เอามาสืบเนี่ยสืบใส่ปื้มที่เขาคนแล้วก็มาสืบใส่ปื้มนี่แหละ
ค่ะ
เอามาสืบแล้วนี่เขาก็ไปท้อใส่กี
ค่ะแต่กี้เขาเอาไปตำแม่นบ่คะ
จ้าจ้านั่นแหละไปที่กี
เอาไปตำให้เป็นลาย
จ้า
ค่ะ
อืมไปเบื้องไลน์ ขั้นตอนต่อไปเนาะ
ค่ะ
เออตัวนี้เขาก็มาสืบใส่ปื้มนี่แหละคนแล้วก็มาสืบ
ค่ะ
เออเอิ้นสืบหู <laughs> เออ
ค่ะ อันนี้เอิ้นสืบหู
เอิ้นสืบหูนี่แหละสืบใส่ปื้มแล้วเขาก็ไปใส่กีใส่กีแล้วก็ไปท้อเป็นกีบหมอนแล้วก็มาเย็บอืมอืมไปเบิ่งอีกขั้นตอนต่อไปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า กี้นี่ว่ามีเนาะ <laughs> เออกี้อ่ะ ตัวนี้เขาก็มาสืบสืบแล้วก็ไปใส่กี้
ค่ะ เราก็จะไปดูขั้นตอนที่สามกันนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็มาถึงขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ ในการทอผ้าขิดนะคะ เราจะไปถามคุณยายในวิธีการทอดูค่ะ ค่ะยายมีวิธีการทอยังไงบ้างคะ
การทอนี่ก็คือเอาสืบแล้วก็มาใส่ขี้ใส่ขี้ตรงนี้แหละล่ะใส่ขี้แล้วก็มาทอเนี่ยทอให้เป็นผืนค่ะ
ค่ะ
อ่าเป็นผืนผ้าขิดนี่แหละอืมมาทอ
ทอแล้วเขาจะเอาไปไหนต่อคะ
ทอแล้วก็ไปเย็บล่ะอืมตัดแล้วก็ไปเย็บอืมนี่แหละการทอผ้าขิดนี่แหละก็คือคือผืนตัวนี้แหละทอแล้วก็ไปเย็บอีกเทื่อนึง
ค่ะ แล้วต้องใช้ระยะเวลากี่เดือนคะถึงจะได้ออกมาเป็นผ้าหนึ่งผืนค่ะ
อืม ผ้าหนึ่งผืนสองเมตรนี่ก็ประมาณสองมือมือละเมตรละอ่าได้มือละเมตรนี่นี่คือทอเป็นที่นอนจ้ะ
ค่ะ
ทอเป็นที่นอน
พอมันเสร็จแล้วเราก็จะตัดออกไป
จ้ะตัดออกไปเย็บอีกเทื่อนึงล่ะ
ตัดออกไปเย็บใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการทอผ้าขิดนะคะ เราไป
หลังจากที่เราทอมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะตัดตามรอย
อ่า ทอแล้วก็เอามาตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไปแขบอีกเทื่อนึงจ้ะ อืมอืมอืมตัดออกเป็นแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้น
พอได้เป็นชิ้นแล้วเราจะเอาไปทำอะไรคะคุณป้า
เอาไปเย็บอีกเทื่อนึงลูกอืมก็เป็นชิ้นแล้วเราก็ไปเย็บ เอาเป็นชิ้นเช็ดเอาผ้าแดงมาจากอันนี้สิ นี่ผ้าแดงเป็นม้วนมาเย็บนะดู เอาผ้าแดงมา รู้จักคนรู้จักรู้จักเอาไปพี่ก็ได้ปะไปไทย ตัดแล้วก็เอาไป ไปเย็บ
เอาไปเย็บนะคะ
ไปถ่ายติดต่อกันไปเลยได้ปะลูก
ค่ะ
เออนะ
แล้วก็
จ้ะ
เราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่ห้านะคะ ในการเย็บนะคะ ตามมาเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวมัน
อะไร
อ๋อนี่อยู่นี่
เราก็จะเข้าสู่การเย็บนะคะ เย็บหมอนขิดค่ะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนที่ห้าแล้วนะคะ เราจะนำ ผ้าที่ตัดไว้เมื่อกี้นะคะนำมาเย็บค่ะ มาถามคุณป้าดูค่ะ คุณป้าคะ เราจะนำมาเย็บเลยใช่ไหมคะ
จ้าตัดออกแล้วก็มาเย็บละ
เย็บแล้วมันจะออกเป็นแบบไหนคะ
จ้าเย็บแล้วก็มาต่อแดงต่อแดงแล้วก็สิออกเป็นแบบนี้นี่เขาก็มาเข่าใส่อีกเที่ยนึงล่ะนี่มาเข่าใส่แล้วให้เป็นหน่วยหมอนมาติดหน้า
ตรงนี้ก็เย็บเอาใช่ไหมคะ
จ้า ตัวนี้ก็เย็บเย็บแล้วก็ไปยัดอีกเที่ยนึง จ้า ล่ะมาแขบมาแขบก้อนแขบแล้วก็จะเป็นลักษณะนี่เราก็มาติดใส่ติดใส่ติดหน้าแล้วก็ไปยัด จ้า
ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการเย็บนะคะ
ยัดเนาะ จ้า
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายในการทำหมอนขิด คือการยัดนุ่นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
มาค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างคะ
เขาตัดให้เขาตัดออกมาเย็บแล้วเขาก็คือเย็บแล้วเขาเป็นหน่วยแล้วก็เอามายัดนูนอีกเทียนึงจ้านี่อืม
พอยัดเต็มแล้วต้องทำยังไงคะ
อืม ยัดเต็มแล้วเขาก็มา เอาเข็มมามาซอยหนามันอีกจ้า
ต้องเย็บ สมมติว่ายัดเต็มแล้วมันจะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
อ่า จ้าจ้านี่เขาก็ มีเข็มเขาก็มาเย็บอีกเทียนึงนี่
ค่ะ
ยัดเต็มแล้วก็มาเย็บอีกเทียนึงซอยหนานี่
คือพร้อมขายเลยใช่ไหมคะ ถ้าเย็บตรงนี้แล้ว
เย็บแล้วแล้วเขาก็เออไปขายได้ นี่แหละก็คือยัดนูน ยัดนูนแล้วก็มันก็
พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เออเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ ไปให้ลูกค้าได้ปะนี่ ขั้นตอนต่อไปต้องเอาไปขายซะก่อน
เราไปดูขั้นตอนต่อไปในการขายเลยค่ะ
ไปไปขาย
นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอผ้าขิดนะคะ และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอ IS สอง เรื่องหมอนขิดไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ